สวัสดีทุกคนอันนี้ก็อยู่บนม่อนแจ่มนะ ทางนี้ก็คือเราไม่ค่อยได้มาส่วนใหญ่เราจะพักแถวแถวม่อนแจ่มเลยนะ อันนี้มาทางมาเออ ม่อนดูดาวกับม่อนม่อนนะทุกคนแถวนี้นะ นี่นะ ดูวิวทุกคนสวยงามมากนะ เรามาสวนดอกไม้ตรงนู้นนะคะ ดอกไม้เราเห็นได้ไกลๆนะคะ สุดเลยนะคะ มีเมฆพอดีเลยนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ถึงเมฆเลย เราเวียนไปทางนู้นแล้วก็กลับมาทางนี้เหมือนเดิมแป๊บเดียว เขาเพิ่งมาทำเพิ่มเติมแน่เลยฝั่งนี้เมื่อก่อนเราไม่เคยมาเลยนะ เมื่อก่อนมันมีแต่ไร่ส้มทางนี้เขามาถ่ายรูปไร่ส้มกันแต่เราไม่เคยมาเพราะเราไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอยากกินส้มนะซื้อมาแล้วแต่ว่า ซื้อมาหกโลแล้วทุกคน อยากไปเก็บที่สวนอ่ะ อยากไปซื้อเลยไง เดี๋ยวน้ำมันแทงนี่เลย นะทุกคนที่พักสบายนะ ตรงนี้โอเคกว่าอีกนะคิดว่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะฝั่งนี้น่าจะโอเคกว่านะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ